เอเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ เรามาเริ่มการนมัสการและการฟังพระคำพระเจ้าและอธิษฐานกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและนี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการจัดเตรียมและการทรงนำที่เรามารวมกันในเวลานี้ ในเวลาบ่ายโมง ขอความรักและความเมตตา ขอพระสิริของพระเจ้าทอแสงเหนือเรา และขอพระเจ้าทรงเปิดตาของหัวใจฝ่ายวิญญาณ ที่เราจะรับรู้และแลเห็นในสิ่งรอบข้าง ในสิ่งที่เราต้องแก้ไขหรือที่เราจะต้องสรรเสริญพระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ ขอถ้อยคำในวันนี้ที่จะแตะต้องใจพี่น้องทุกๆคน และการจัดเตรียมในการดำเนินชีวิต และในการอธิษฐานในเวลานี้ ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอพระสิริ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราทุกๆคนด้วย ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์บทกาลาทีเอเฟซัสนะครับ บทที่หก ข้อที่สอง สาม สี่ ได้กล่าวว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า นี่เป็นบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญาไว้ด้วย เพื่อเจ้าจะไปดีมาดี และมีอายุยืนนานในแผ่นดินโลก ฝ่ายท่านผู้เป็นบิดาอย่ายั่วบุตรของตนให้เกิดโทสะ แต่จงอบรมบุตรด้วยการสั่งสอนและการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำในวันนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ
อาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ข้อแรกนะครับ พระคำตอนนี้ได้บอกว่าอยากสรุปนะครับว่าครอบครัวในพระคำคิด ครอบครัวในพระคริสต์เน้นสองเน้นอยู่แต่สองด้านนะครับ คือหนึ่งความรัก ความรับผิดชอบของบุตร คือการให้เกียรติบิดามารดานะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ สองนะครับ ความรับผิดชอบของบิดามารดาในการอบรมเลี้ยงดูบุตรในองค์พระผู้เป็นเจ้า อันนี้แสดงให้เห็นว่าพระเยซู พระเยซูก็ต้องมีการอบรมพวกเราเช่นเดียวกัน โดยการผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้า ตอนที่หนึ่งนะครับ ได้กล่าวว่าเกียรติมีพระ เกียรติที่มีพระสัญญา ในข้อสองข้อสามนะครับ ความหมายของให้เกียรติ คือไม่ใช่เพียงเพื่อ เพื่อฟัง แต่เป็นการยกย่อง คุณค่า ดูแลและ เคารพ ทั้งคำพูดและการกระทำของ พ่อแม่ครับ สอง พระบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญา พระพร ไปดีมาดี และอายุยืนนั้น ผลลัพธ์เมื่อบุตรเคารพบิดามารดา เคารพบิดามารดา ครอบครัวและสังคมเข้มแข็ง ขอประยุกต์ใช้นะครับว่าการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันคือ ให้เกียรติ พ่อแม่แม้เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม คือเมื่อเราโตแล้ว เราก็ยังให้เกียรติพ่อแม่อยู่ แสดงออกให้เห็นในรูปธรรมเช่นช่วยดูแล ท่าน พูดคุย กับท่าน ให้กำลังใจ ให้พลังใจนะครับ สอง บิดาที่ไม่ยั่วยุ ที่อยู่ในข้อสี่นะครับ แยกออกมาได้เห็นว่าความหมายของข้อนี้คืออย่ายั่วบุตรให้เกิดโทสะ คือหลีกเลี่ยงการเลี้ยงดู ด้วยความ รุนแรง หรือการเปรียบเทียบ กับผู้อื่น หรือเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น เปรียบเทียบว่า ลูกคนนั้นดีกว่าลูกเราในนี้นี้นี้เรื่องนี้ อ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับ สอง สิ่งที่ทำให้คุณขมขื่นใจ อันนี้คือ แตกจากข้อย่อยนะครับในเรื่อง การยั่วโทสะ สิ่งที่ทำให้ลูกของคุณ ขมขื่นใจคือการตำหนิ อย่างไม่ยุติธรรม ก็คือต่อว่าอย่างไม่เป็นธรรมนั่นเอง การตั้งมาตรฐานเกินจริงโดยไม่ช่วยเหลือ การตั้งมาตรฐานในในเชิง ในเชิงที่ไม่ช่วยเหลือคือ การตั้งมาตรฐานที่สูง เกินที่เด็กคนหนึ่งหรือ คนคนหนึ่งทำได้ สามนะครับตัวอย่างในพระคัมภีร์ได้บอกว่า พระบิดา ในสวรรค์ ใช้ความรัก และความอดทนกับเรา ซึ่ง พ่อ และแม่ หรือว่าลูก ก็ต้องใช้ความรักของพระเจ้าเป็นความอดทนเช่นเดียวกัน ข้อนี้ประยุกต์ได้ ว่าใช้การสื่อสารเชิงบวก ก็คือให้กำลังใจหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับ ในครอบครัว แก้ไขปัญหา แก้ไขเพื่อฟื้นฟูจิตใจภายใน ไม่ใช่ทำลายกำลังใจกันนะครับ ก็คือไม่ใช่มาต่อว่าหรือเหน็บแนมให้ให้กำลังใจเด็กคนนั้นฝ่อลงนะครับ ก็คือเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ตอนที่สามได้บอกว่าอบรมด้วยการสั่งสอน มีอยู่สามประการ คือหนึ่งการสั่งสอนหมายถึงการวางรากฐานให้กับเขาโดยความเชื่อในชีวิตของลูก สองครับ บ้านคือโรงเรียนฝ่ายวิญญาณแห่งแรก สามนะครับ การสอนต้องต่อเนื่องและเชื่อมโยงกันในชีวิต เชื่อมโยงกับในชีวิตประจำวันก็คือถ้อยคำหรือพระคัมภีร์นั่นเอง จะต้องสอดคล้องกันในการดำเนินชีวิตของเขา สิ่งที่ประยุกต์ใช้ในในบทนี้นะครับ ก็คือตั้งเวลาการนมัสการในครอบครัว อย่างเช่นกลุ่มเราเนี่ยครับ เราจะมีเวลาตอนนี้ก็คือเวลาบ่ายโมงกับหนึ่งทุ่มถูกไหมครับ ใช้เหตุการณ์ประจำวันเพื่อสอนพระวจนะคำของเขา อ่า พระวจนะคำกับเขา แนะนำเขาในแต่ละช่วงเวลา การเตือนสติตามหลักองค์พระผู้เป็นเจ้า คือ หนึ่ง ความหมายของเตือนสติก็คือการตักเตือนอย่างความรัก อ่า อย่างด้วยความรักและให้เกียรติกัน ความแตกต่างระหว่างการตักเตือนกับการตำหนิมันแตกต่างกัน ก็คือการตักเตือนก็คือเราสั่งสอนเขาเราบอกเขาเราบอกเขาแนะนำเขา แต่การตำหนิก็คือเป็นการต่อว่าเขา เราไม่ควรที่จะไปตำหนิต่อว่าเขานั่นเอง การใช้พระวจนะคำและคำอธิษฐานเป็นเครื่องมือเตือนสติ การอธิษฐานกับลูกกับครอบครัวเมื่อเมื่อเราจะต้องเตือนเขา เราใช้วิธีการมาร่วมกันอธิษฐาน ใช้พระวจนะคำในการบอกแล้วก็วางรากฐานให้กับเขาในการดำเนินชีวิต นะครับ การให้เกียรติมีพระสัญญาคือลูกให้เกียรติพ่อแม่ บิดาที่ไม่ยั่วโทสะ หรือว่ายั่วยุ เลี้ยงดูลูกอย่างเป็นธรรมและรัก อบรมด้วยความรัก สั่งสอน วางรากฐานด้วยความเชื่อ เตือนสติตามหลักองค์พระผู้เป็นเจ้า ตักเตือนด้วยความรัก อ่า สรุปนะครับ ถ้าทั้งพ่อแม่และลูกต่างปฏิบัติตามพระวจนะคำของพระเจ้า ครอบครัวจะกลายเป็นที่พักพิง พวกเราจะกลายเป็นที่พักพิงที่อบอุ่นที่สุด ลูกจะเติบโตอย่างมีคุณภาพ ทั้งด้านความเชื่อ ทั้งด้านชีวิต ทั้งด้านจิตใจ ทั้งด้านจิตวิญญาณครับ ครอบครัวจะเป็น เป็นประจักษ์พยานที่ดีที่สุด ที่มีพลังที่สุดต่อสังคม และต่อคนรอบข้างของเรานะครับ และต่อคนที่ และต่อคนที่อยู่ในครอบครัวของเราที่ไม่เป็นที่ไม่เป็นลูกของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรามาอธิษฐานกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำที่พระเจ้าทรงให้เรารู้บริบทของความเป็นพ่อ บริบทของความเป็นแม่ บริบทของความเป็นลูกของพระเจ้า การปฏิบัติตัว การดำเนินชีวิต การสั่งสอนลูก การสั่งสอน และการแนะนำลูก และการเป็นพ่อคน การเป็นแม่คน ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำในวันนี้ ที่ลูกจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อจะดำเนินชีวิตครอบครัวไปในทางเดียวกัน คือในทางของพระเยซูคริสต์ ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอบพระเจ้าครับ
อาเมนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เรามาเริ่มกันการอธิษฐานกันเลยนะครับ หัวข้อแรกนะครับ ผมจะตอบสองตอบสนองพระคำนะครับ แล้วก็อธิษฐานเผื่อคริสตจักรและผู้นำนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูและขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับการทรงนำถ้อยคำนี้ที่พระองค์ทรงให้เกียรติพวกเรา ที่พระองค์ทรงสอนให้เราให้เกียรติบิดามารดาและพ่อแม่ที่เป็น เป็นข้อกำหนดข้อแรก ขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำนี้และขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนจิตใจของเรา จากจิตใจหินให้เป็นจิตใจเนื้อ ขอการดำเนิน ดำเนินชีวิตที่เราจะเป็น เป็นลูกของพระเจ้าอย่างแท้จริง เป็นลูกฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายท่านผู้ใดเป็นบิดา ก็คืออย่ายั่วโทสะ อย่าอย่าฉุนเฉียว อย่าโกรธ ไม่ว่าจะเป็นพ่อ ไม่ว่าจะเป็นแม่ หรือเป็นลูกก็ตาม ต้องพูดคุยซึ่งกันและกัน ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ และเวลานี้ลูกจะอธิษฐานเพื่อคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหินนะครับ และร่มฤทธานุภาพป่าเด็ง ในความรัก ในความสามัคคี และความสัตย์ซื่อนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ เวลานี้เวลานี้ลูกมีใจอยากอธิษฐานเพื่อคริสตจักร พี่น้องคริสตจักรร่มฤทธานุภาพหัวหิน พี่น้องคริสตจักรร่มฤทธานุภาพป่าเด็ง ขอความรัก ความเมตตา ความเข้าใจซึ่งกันและกัน และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีอยู่ในคริสตจักรสองที่นี้ ขอความเข้าใจที่จะพูดคุยกันได้ในทุกๆเรื่อง และขอพระโลหิตของพระเจ้าขนาบตัวทำลาย ขนาบตัวแตกแยกในคริสตจักรทั้งสองที่ ขนาบตัวความคิดที่ทำให้เราแตกแยกทั้งสองที่ ขอความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เข้ามาสวมทับพี่น้องทุกๆคนในคริสตจักรทั้งสองที่นี้ ขอไฟพระวิญญาณเผาผลาญแกลบ และสิ่งสกปรกที่อยู่ในตัวเราทุกๆคน ขอให้เราเป็นทองที่พระองค์ทรงใช้ได้ ขอให้เราเป็นทองที่ไม่มีคราบสกปรก คราบไคล คราบขี้เถ้าต่างๆ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เผาแกลบนี้ เผาทองนี้ให้สุก สุก และสุก ให้เราเข้าใจในความรักของพระบิดา ให้เราเข้าใจความรักของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเวลานี้ที่ลูกจะขออธิษฐานเพื่อพี่น้องในคริสตจักรทั้งสองที่ที่จะมีความรักและสามัคคีซึ่งกันและกัน มีอะไรพูดคุย มีอะไรบอก มีอะไรตักเตือนกัน ไม่เก็บซ่อนความบาป และเวลานี้ลูกอธิษฐานขอความทรงนำที่มาจากพระเจ้า ในความสัตย์ซื่อ ในความสัตย์ซื่อ ไม่ว่าจะเป็นลูกแกะสัตย์ซื่อกับผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงสัตย์ซื่อกับลูกแกะและพระเจ้า และเวลานี้ที่ลูกจะอธิษฐานเพื่อพี่น้องในความสัตย์ซื่อในเรื่องสิบลด ขอความสัตย์ซื่อที่พระเจ้าทรงสอน มีแต่มีแด่พี่น้องทุกๆคนในคริสตจักรทั้งสองที่ ในความสัตย์ซื่อในการถวายสิบลดอย่างจริงจัง และขอการทรงนำที่พระเจ้าทรงให้พวกเราสัตย์ซื่อแล้ว ขอพระองค์ทรงอวยพรมือทุกมือใจทุกใจที่ได้ถวายกับพระเจ้าแล้ว ให้จำเริญขึ้น และได้มีเพิ่มขึ้นมีมากขึ้น ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ขอการทรงนำและการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้า ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ